สัทอักษรในภาษาจีนก็จะมีในส่วนของจู้อิน แล้วก็ มี พินอิน นอกจากนี้แล้วก็จะแบ่งเป็นในส่วนของตัวพยัญชนะประมาณ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ถ้าคัดจีนเคอปุ้ยจะสอนแบบนี้ ยี่สิบเอ็ด ตัว แล้วก็สระเดียวก็จะเป็นรูปมีดอิโต้ตรงนี้นะคะ ก็จะมีอยู่ สิบสอง ตัว มันจะสลับกัน ยี่สิบเอ็ด กับ สิบสอง นอกจากนี้แล้วก็จะมีวรรณยุกต์ อินหยางสั่งชี่ สามัญจัตวาเอกโทนะคะ ตามนี้เลย อิน สามัญ หยาง จัตวา สั่ง เอก ชี่โทนะคะ นอกจากนี้แล้วจะมีสระผสมอีกประมาณ ยี่สิบ บวกลบ สอง ตัวนะคะ ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ตัว ตรงนี้ อันนี้คือสระผสมนะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของจิ๊กจูอิน หนึ่งแผ่นก็จะประกอบไปด้วยแผ่นพยัญชนะ แผ่นตัว สระเดี่ยวนะคะ อันนี้ไว้ผสมสระเดี่ยว ก็คือตอนสะกด แล้วก็จะมีในส่วนของแผ่นวรรณยุกต์นะคะ อินหยางสังชี่ ตัวนี้ความจริงตัวนี้ก็จะมีสระเดี่ยวด้วย แต่นี่ก็คือไว้สำหรับสรุปทั้งหมดนะคะ เผื่อคนต้องการ นอกจากนี้แล้ว ก็จะมีในส่วนของสระผสม อ่ะ สระผสมเราก็จะแบ่งเป็นสามช่องนะคะ ช่อง e u v ก็จะอยู่ตรงนี้ เราจะเรียกว่าตัวอ่า เป็นได้ทั้งวรรณยุกต์และก็สระเป็นสระพิเศษละกันนะคะ ให้แบบนี้เป็นอักษรพิเศษ e u v แล้วก็อันนี้คือตัวผสมแล้วนะคะ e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  นะคะ e e e ได้หมดสองตัวนะคะ e n u n e n w e o งนะคะ e องยงได้หมดนะคะ ตรงนี้เราจะใส่ภาษาไทยไปให้ด้วย เพื่อที่จะสะกดได้ง่าย อูอาวา อูอัววัวนะคะ อูอัววัว อูอวออ่านได้สองเสียงนะคะ เดี๋ยวจะเพิ่มไปให้ อูเอเวอูเอเวีย อูไอไว อูเอเว อูอาวา อูโอโว อูอันวัน อูเอินเวน อูอังวัง อูองวง หรืออูเอิงเวงก็ได้นะคะ e r e e r r นะคะ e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  l l e o u e o u e o o e o มันมันได้หมดอะ e o u ก็ได้นะคะ ตรงนี้ e n e n e n in e อังเอียง e เอิงอิง โอเค ประมาณนี้ เราลองมาผสมกันนะคะ อันนี้ในส่วนของสระผสม อ่า อันนี้ในส่วนของตัว อ่า สระเดี่ยวไปลองผสมกันเอง ตอนนี้สอนในส่วนของตัววรรณยุกต์ก่อนเวลาการผันนะคะ ยกตัวอย่างตัวปอนะคะ นี่คือแผ่นพยัญชนะทั้งหมด จะมีแต่ตัวพยัญชนะอยู่ตรงนี้นะคะ อ่ะ เราก็จะให้ ตัวนี้วางเข้าไป ทาบเข้าไป ออกเสียง ปา ปออาปา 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 ป๋า เห็นไหมคะ ป่า ป่า อ่า ต่อพอมั่ง พา ผา ดูตรงหัวนิ้วโป้งนะคะ ผ่า แล้วก็ผ้า ตามนี้ อ่ะ ต่อมา ตัวมา มา หมา หมา มาเวลาอ่านอ่านเสียงแบบคัดจีนเคอปุ้ยนะคะ ภาษาไทยมันจะมีอักษรสูงกลางต่ำใช่ไหมคะ อ่านแบบคัดจีนเคอปุ้ยก็คืออักษรทุกตัวในภาษาไทยออกเสียงเป็นในตัวอักษรกลางนะคะ จะสะกดได้ทุกวรรณยุกต์เนาะ สะกดได้ทุกเสียง ฟา ฝา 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 ตัวนี้จะไม่อ่านฟ้านะคะ ต้องอ่านฝ้า ฟ้า ฝา ฝ้านะคะ ถ้าเป็นภาษาไทยนะคะ ถ้าเป็นสัทอักษรไทยให้สะกดแบบสามัญเอกโทตีจัตวาจะสะกดได้นะคะ ในการใช้จิ๊ก แต่ถ้าเป็นตัวพินอิน ตัวจู้อิน ให้สะกดแบบอินหยางสางชี่ ฟ้า ฝา ฝา ฝ้า นะคะ ตามนี้ อ่ะ ต่อมา ตัว R ไปแล้วนะคะ ลองยกตัวอย่างตัวนี้ ตา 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 ทา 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 นา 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 ลา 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 อ่ะ จีมั่ง จ้า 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 ชี ชา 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 ซา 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 อ่ะ จื้อชื่อซื่อ จ้า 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 ชา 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 ซา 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 โอเค ตามนี้ ทดลองใช้ตัวอื่นๆเองนะคะ สนใจก็ สี่ แผ่น หนึ่ง ชุดนะคะ สามร้อยหกสิบ บาท ติดต่อที่คัดจีนเคอปุ้ย แอท สี่ห้าหก เอ็ม บี เอ็กซ์ ยู คุณปุ้ยใจเจียน